สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่นะครับเป็นวัดพระธาตุวาโยนะครับผมของจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับผมวันนี้เราเดินทางกันมากราบพระนะครับผมแล้วสถานการณ์ตอนนี้เรา มวลมนุษย์นะครับหลั่งไหลกันมาน่าจะเกือบหนึ่งหมื่นกว่าคนนะครับผมผมดูจาก ลักษณะแล้วนะครับแล้วตอนนี้เราอยู่กันที่วัดเราเพิ่งเดินเข้ามานะครับตอนนี้ก็รถข้างในก็ค่อนข้างติดนะครับผมแล้วก็ผู้คนเดินกันวุ่นเลยครับตอนนี้ครับ อะไรนะตั้งแต่ตีสองรถติดตั้งแต่ตีสองครับทุกคนครับผม เดี๋ยวเราเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเข้าไปดูบรรยากาศ กันภายในวัดนะครับผมและเราจะดูว่าบรรยากาศในวัด มีอะไรบ้างนะครับให้เราได้กราบสาธุอะไรบ้างนะครับไปชมกันเลยครับ ครับวัดพระธาตุวาโยนะครับหรือวัดห้วยน้ำซับนะครับผม อ่าเป็นวัดที่สวยงามของจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับมีความโดดเด่นอยู่ที่องค์พระมหาเจดีย์นะครับผมซึ่งเป็นเจดีย์ทรงระฆังประดับด้วยกระจกนะครับผมเดี๋ยวเราเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูนะครับเจดีย์แต่ตอนนี้เราอยู่กันที่ องค์หลวงพ่อใหญ่ประธานพรนะครับผมก็ใครเข้ามาวัด แรกๆก็มากราบพระไหว้พระขอพรก่อนนะครับแล้วก็เดินชมบรรยากาศรอบๆนะครับผม ดอกไม้ธูปเทียนครับ ต่อแถว ตรงนี้ก็แล้วแต่ศรัทธากำลังศรัทธาเลยครับทุกคนครับ ครับตอนนี้เราก็กำลังนะครับขึ้นมา กราบพระข้างบนนะครับผมเพื่อที่จะขอพรนะครับผม คนเยอะมากครับทุกคน คนเยอะจริงๆครับทุกคนบรรยากาศ เต็มไปด้วยเราประชาชนนะครับเข้ามากราบพระขอพรนะครับผมเต็มเลยครับ นี่ตรงนี้ก่อนไหม ตรงนี้เนาะ
ครับก็หลังจากที่เราได้นะครับบูชาดอกไม้ธูปเทียนนะครับจากนั้นเราก็ขึ้นมานะครับไหว้พระนะครับจุดธูปจุดเทียนถวายดอกไม้นะครับตรงหน้าพระประธานองค์ใหญ่นะครับตรงนี้นะครับผมนี่ครับแล้วก็ปิดทองนะครับผมกับพระพุทธรูปองค์องค์ตรงนี้นะครับผม นี่ครับผมสวยงามทีเดียวครับผม
ครับแล้วตอนนี้เราอยู่กันที่หลวงพ่อองค์ใหญ่นะครับผมตอนนี้ก็ขึ้นมาหลังจากขับกราบพระเสร็จนะครับก็ ผมเห็นเขามาโยนเหรียญกันนะครับไม่รู้ว่าโยนทำไมครับเดี๋ยวผมจะลองโยนเหรียญบ้างครับ ครับ ไม่ถึงไม่ถึง อยู่แค่ตรงนี้ ไม่ถึงไปกลับดีกว่า ก็หลังจากที่กราบพระเสร็จนะครับทุกคนครับตอนนี้เราก็จะพาทุกคนนะครับไปดูนะครับเป็นเจดีย์นะครับผม ตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าเจดีย์อยู่ตรงไหนนะครับผมเดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมกัน ไป เอานะครับทุกคนครับหลังจากที่เรานะครับ
ก็เลยพากันไปดูดอกเข็มเก้าแฉกอาห้าแฉก
กราบ พระเสร็จนะครับผมตอนนี้ผมได้เดินมาจนถึง อ่า
ปรากฏว่าคงไม่เกินอีกสามวันก็จะเห็นแต่ใบดอกเข็ม
อ่าน่าจะเป็นองค์ไอ้พระธาตุนะครับพระธาตุวาโยนะครับผม และบรรยากาศตอนนี้ก็
ก็คงจะเด็ดเอาไปเลือกกันที่บ้านโดยส่วนหนึ่ง
เราพี่น้องประชาชนนะครับ ต่อคิวนะครับผม
จากนั้นโยม
นี่ยังไม่รู้ว่าต่อคิวทำอะไรกันนะครับผม
โยมเมตตาและสงสารดอกเข็มนะโยมนะจริงๆแล้วเขาไม่อยากให้โยมไปเด็ดเขาเลย
แต่คิวยาวมากทุกคน นี่ครับ บรรยากาศข้างในนะครับผมคิวยาวมากครับทุกคนครับ
เขาบอกเขาอยู่ของเขาดีแล้ว
นี่ครับผม โอ้โห
โยมไม่ต้องไปเด็ดดอกอ่าไม่ต้องไปเด็ดใบโพใส่ในกระเป๋านะโยมนะ
และรถข้างนอกติดสุดๆนะครับผม ติดเป็นสิบกิโลได้ครับจากข้างนอกนะครับผม จากที่ผมเดินเข้ามานะครับ
สงสารใบโพ
นี่ผมจอดรถไปข้างนอกแล้วก็เดินเข้ามานะครับทุกคนครับ รถติดหนักๆหนักๆเลยครับ
ฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่โยมที่เป็นมงคลโยมก็จะไปเอาหม
แล้วก็ เหล่าพี่น้องประชาชนนะครับห้องน้ำก็ต้องเข้าคิวกันครับคิวยาวเลยครับ
ด นะ
เมื่อกี้เดินผ่านมานะครับ
เมื่อวันก่อนนี้ก็มีกลุ่มญาติโยมบูชาธูปเสก
ตอนนี้ไม่รู้ต่อต่อแถวเข้าคิวอะไรกันไม่รู้ครับ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูกันข้างในครับผม ครับตอนนี้เห็น
เรียบร้อย
เหล่าพี่น้องประชาชนนะครับ
ผมจะว่ากำลังได้แปดสามหมด
ไม่รู้มาทำอะไรกันตรง ดอกเข็มนะครับผม
หักเคิงหนึ่งโอ้ยสามสามว่าอาจารย์อยู่แล้ว
จะมีดอกเข็มอยู่ที่ริม เป็นล้อมรอบองค์เออองค์พระธาตุนะครับผม
ก็แล้วแต่เจ้าละเด้อคอยบ่ฮู้
นี่ครับทุกคนครับ สูงนะครับผมสูงประมาณน่าจะประมาณ
ลมมันพัดบ่แม่นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นเป่าบ่เพิ่นก็เถียงกันได้บัดนี้
สี่สิบห้าสิบเมตรได้นะครับผมองค์พระธาตุนะครับ
โอ้ยก็แล้วแต่สิเป็นละโยม
นี่ครับทุกคน โอ้โห
เออช่วงนี้รอเหรียญโยม
ตอนนี้ผมมากับคุณเปรี้ยวนะครับ
กับโชคเสก
นี่ครับมาด้วยกันนะครับผมวันนี้นะครับ เดินมาไกลมากครับทุกคนครับเดี๋ยว
ก็พยายามเด้ อโยมที่โยมเอซี่
คุณเปรี้ยวครับเดี๋ยวเราเดินไปดูกันข้างในดีกว่าครับเขาทำอะไรกันครับ
ผู้บ่ฮู้ว่าเขาเขย่าเพื่อหยังก็มาถามอาตมาว่า
ครับก็เดินเข้ามาเห็นเขา
สิ่งนี้พระอาจารย์
จิกเอามือจับจับดอกเข็มนะครับ น่าจะเป็นการเด็ดดอกเข็มแล้วก็
เออเขย่าไปยังไงออกกัน
ไปไหว้อะไรในพระธาตุหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผม
เออโยมก็ลงมีตัวอย่างนี้แหละเลี้ยงแถวตรงดีนะเดี๋ยวจะคน
บรรยากาศสดๆตอนนี้นะครับผม
ก็บอกได้ว่าเรื่องแถวแบบไหน
นี่ครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูข้างใน
โยมอธิษฐานไม่ต้องอธิษฐานนานนะเอาแค่อย่างเดียว
ข้างในพระธาตุนะครับ ข้างในน่าจะร่มรื่นนะครับทุกคน บรรยากาศตอนนี้นะครับทุกคน ท้องฟ้าแจ่มใสสวยงามนะครับผม และเข้ามาอยู่ข้างในนะครับ ตอนนี้ก็ บรรยากาศคนเยอะจริงๆครับทุกคนครับ คนเยอะมากๆนะครับผม
ครับและวัดพระธาตุ วาโยนะครับ เดิมก็คือ วัดห้วยน้ำทรัพย์นะครับ เดิมเป็นเพียงสำนักสงฆ์นะครับ หลังจากนั้น มีคุณแม่สุจิตรานะครับ พานทองและคณะศิษย์นะครับ ร่วมกันสนับสนุนให้สร้างเป็นวัดขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นะครับ โดยเกิดจากนิมิตของคุณแม่สุจิตรานะครับ เกี่ยวกับเรื่องเมืองโบราณนะครับ ที่ชื่อว่าเมืองวาโยนครนะครับ ว่าในสมัยนั้นไว้ว่าในสมัยพระพุทธกาลสองร้อยกว่าปี ดินแดนแห่งนี้เคยเป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์ ถูกขนานนามว่าวาโยนครนะครับ มีท้าวแสนชัยเป็นเจ้าเมืองนะครับผมทุกคน อืม กระแสวัดพระธาตุวาโยนะครับผม อ่า ญาติโยมแห่ครับ แห่ไหว้นะครับ หลวงพ่อปลดหนี้นะครับ หลังเป็นกระแสทางโซเชียลนะครับ รถติดนี่รถ รถติดจริงครับ ยาวกว่าประมาณสิบกิโลนะครับผม ประวัติคร่าวๆก็คือหลวงพ่อปลดหนี้วัดพระธาตุพระธาตุวาโยนะครับ อำเภอ สนามชัยเขตนะครับ หลวงพ่อปลดหนี้เป็นพระพุทธรูปนะครับปางชนะมารนะครับ หรือมารวิชัยประวัติดั้งเดิมไม่ปรากฏแน่ชัดนะครับ ทุกคนแต่เมื่อครั้งก่อนเอ่อเมื่อครั้งก่อเริ่มเอ่อเริ่มสร้างวัดนะครับห้วยน้ำซับ พระธาตุวาโยเมื่อปี สองห้าสองแปด นี้หลวงพ่อปลดหนี้ก็ได้ปรากฏมาแต่เดิมก่อนแล้ว ซึ่งพระพุทธคุณของหลวงพ่อปลดหนี้ครับเยอะมากนะครับทุกคนครับพุทธคุณแบบ ถ้าพูดกันตรงนี้ก็อาจจะพูดไม่หมดนะครับ พุทธคุณเยอะจริงๆครับทุกคนครับ อ่านะครับเดี๋ยวตอนนี้ก็จะพาทุกคนนะครับชมบรรยากาศนะครับภายในอ่าเจดีย์ไปเรื่อยๆก่อนนะครับทุกคนครับภายในพระธาตุนะครับผม บรรยากาศก็มีคนเอาเหรียญเอาแบงค์นะครับมาวางนะครับน่าจะเป็นรอยพุทธบาทนะครับผมที่ทุกคนได้เห็นอยู่นี้นะครับผม สวยงามทีเดียวครับข้างในนะครับร่มรื่นนะครับผม ประชาชนประชาชนเยอะจริงๆครับทุกคนครับนี่ครับผมดูดู เยอะจริงๆครับประชาชนแล้วข้างบนนี่ผมไม่ได้เดินขึ้นไปนะเพราะว่า เดี๋ยวมันเย็นมากแล้วกลัวไม่ทันนะครับนี่
นะครับวันนี้เราอยู่กันที่นะครับวัดพระธาตุวาโยนะครับผม
หนึ่งชุด
วันนี้ คิวยาว
เที่ยงให้รวยโชคดี
คิวยาวมากนะครับทุกคนไม่รู้ว่าเขา ต่อคิวทำอะไรกันนะครับเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดู
นักเมตตานักมหานิยมเที่ยงรวย
เปรี้ยวห่มผ้ามาเลยครับวันนี้
นักเมตตานักมหานิยมนะโมพุทธายะเที่ยงรวย นักเมตตานักมหานิยมเที่ยงให้รวย เที่ยงให้รวย นะเมตตานะมหานิยมเที่ยงให้รวย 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 ให้โยมโชคดีเที่ยงเที่ยงให้รวย นะเมตตานะมหานิยมเที่ยง นะเมตตานะมหานิยมเที่ยงรวย ด้านหลังนี่ที่เข้ามาเนี่ยคือเข้ามาไฟชำรุดนะโยมนะ ที่มันพังเขาอยากได้ เขาจะไปซ่อมเอา เที่ยง เขามาเอาไตที่มันหลุดมันชำรุดเพื่อที่จะไปซ่อมเอง
แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งครับ คืออันนี้คือความเชื่อนะครับผมใครที่ น่าผมน่าจะได้ยินข่าวว่าใครที่ถูกหวยนะครับก็คือเขามาดู
เที่ยงให้รวย
มาหาไอ้ดอกเข็มนะครับ น่าจะเป็นตัวเลขในดอกเข็มนะครับผมเดี๋ยวมาดูกัน ถ้าใครมีโชคมีดวงน่าจะได้เห็นนะครับนี่ครับ
เที่ยงให้รวย
แล้วแต่คนนะครับ ใครเห็นเลขอะไรก็เอาไปซื้อเอาไปแทงได้นะครับผม
เที่ยงให้รวย
เด็ดกลับบ้านได้ไหมครับ
ใช่เขาใส่ไว้บอกเขาบอกกลับบ้านไป
เนี่ยนะดอกได้เลยนะ
เจอปะล่ะ
เขาให้เหรอ
นะเมตตานะมหานิยมเที่ยงให้รวยจ้ะ
เด็ดได้เหรอ เอาดอกเดียวนะ เดี๋ยวเราจะเด็ดกลับบ้านไปนะครับสองดอกแล้ว
นะเมตตานะมหานิยมขอโยมโชคดี
เอาสองดอกนี้แล้วกันเนาะ นี่อันนี้เลย เดี๋ยวเราไปแอบดูที่บ้านนะครับ ว่าเลขอะไรเดี๋ยวเราจะมา
นะเมตตานะมหานิยมเที่ยงรวย
จะมาให้ในเฟซบุ๊กครับติดตาม เฟซบุ๊ก กันด้วยนะครับ ไป ใส่เป๋าไว้
นะเมตตานะมหานิยม
โอเค เดี๋ยวเราไป
เที่ยง
โอ้โหนะครับทุกคนครับวันนี้ที่ผมได้มีโอกาสมาวัด
นะเมตตานะมหานิยมนะโมพุทธายะ
เป็นวัดพระธาตุวาโยนะครับวันนี้คนเยอะจริง ๆ ครับ คน
เที่ยงให้รวยนะ
คนแน่นมากครับ จากสายตาที่มองดูแล้วน่าจะเป็นหมื่นหมื่นคนได้นะครับทุกคนและรถ รถนี่ติดยาวนะครับ เป็นสิบสิบกิโลครับ
เที่ยงให้โชคดีโยม
ทางเจ้าที่บอกประมาณตีสองนะครับ ติดถึงติดตั้งแต่ประมาณตีสองครับของวันนี้นะครับผม ติดจนถึงป่านนี้ครับผมแล้วก็ห้องน้ำห้องท่านี่โอ้โห
นะเมตตานะมหานิยมเที่ยงรวย
คนต่อแถวคิวเข้าเข้าห้องน้ำกันนะครับ อย่างล้นหลามนะครับทุกคนแล้ว แล้วคิวที่ไปรับวัตถุมงคลนี่ครับ ยาว น่าจะเกือบ สี่ร้อยห้าร้อยคนได้นะครับทุกคน บรรยากาศรอบๆข้างนี้ตอนนี้โอ้โห ตอนนี้ก็บ่ายแล้วครับ บ่ายกว่าๆแล้ว ผมก็ได้เวลากลับแล้วครับผม วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาไหว้พระทำบุญนะครับ ที่วัดพระธาตุวาโยแห่งนี้นะครับผม และใครที่อยากมานะครับ อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ใครที่อยากจะเข้ามานะครับผมก็
นะเมตตานะมหานิยมเที่ยงรวย
เข้ามาดูได้นะครับ แวะเวียนเข้ามานะครับ แต่แนะนำให้มาวันธรรมดานะครับ ถ้าเป็นวันหยุดนะครับโอ้โห
นะเมตตานะมหานิยมเที่ยงให้รวย
ถ้าเป็นวันหยุด คนเยอะมากหลวง หลวงพ่อปลดหนี้อ๋ออ๋อหลวงพ่อปลดหนี้คือหลวงพ่อองค์ที่พูดอยู่ จริงเหรอ
เที่ยง
อ๋อเพิ่งรู้นะครับว่าหลวงพ่อองค์ที่แจกวัตถุมงคลคือหลวงพ่อปลดหนี้นะครับผม
รวย
ดูท่านยังโหสง่างามนะครับ
นะเมตตานะมหานิยมเที่ยงให้รวย
แล้วก็ผิวพรรณดีมากครับผม ครับบรรยากาศก็ทั้งหมดก็เป็นอย่างที่ผมได้ถ่ายมาให้ทุกคนได้ดูนะครับผม เชิญชม
เหมือนสามทูบหนึ่งนะ